ใหม่สุด ท็อปสุด ขอกราบสวัสดีอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เรา ห่างหายกันไปนานนะ ผมเพิ่งกลับมาจากการฝึกงานนะครับสำหรับใครที่ ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ขอกราบสวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ เมืองยโสธรนะ ใกล้จะถึงละ คลิปก่อนเราคุยกันไว้ว่านะครับ เราจะหลังจากฝึกงานนะ เราจะกลับมาเติมของแน่นอนนะฮะ ของที่ว่ามันคืออะไรมาดูครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นแค่นี้ก็น่าจะพอดูออกแล้ว น่าจะพอเดาออกแล้วมันคืออะไรครับ มันคือโช้คนะทุกคน แบรนด์นี้เลยนะครับ ก็ มาพูดถึงเรื่องราคากันก่อนดีกว่า ราคานี้ก็จุกๆเหมือนกันครับ กระเป๋าผมนี่แห้งเลย ราคา ห้าพันเก้าร้อย นะครับทุกคน ต้องบอกว่ารุ่นนี้คือรุ่น ท็อปสุด ในรุ่นนะครับ เอ่อ ใหม่สุด ท็อปสุด ใหม่สุด แล้วก็ตรงรุ่น อาร์ สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ อาร์ สิบห้า เอ็ม นะทุกคน วันนี้นะครับเราก็ กำลังจะเดินทางใกล้ถึงละ ผมก็คุยกับทางศูนย์ไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนะครับ อีกไม่นานนะครับก็จะถึงละ รถก็เยอะนะ ประเด็น ไปครับเดินทางกันต่อนะทุกคน
ก็ตรงนี้นะครับผมก็ ต้องพูดตามตรงเลยว่าไมค์ที่ผมใช้ติดหมวกนะครับ ก็คืออยู่นอกเกินนะครับทำให้เสียงลมมาดังมากผมก็เลยต้องขออนุญาตปิดเสียงตรงนี้ไปนะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากครับตรงนี้ผมก็เล่าถึงที่ไปที่มาของโช้คนะครับก็ พอดีนะครับตรงที่ผมไปฝึกงานนะทุกคนอยู่ใกล้กับสำนักงานใหญ่ของบริษัทนี้นะครับซึ่ง ตอนแรกนะครับผมตั้งใจจะไปซื้อตัวโฉมก่อนนะครับก็คือตัว Eco Line นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ ครับจะเป็นรุ่น Eco Line และ G Sport ครับรุ่นก่อนซึ่ง Eco Line คนใช้กันเยอะมากนะครับแต่ผมก็ตั้งใจไปซื้อตัว G Sport นะครับที่ ปรับได้สองจุดนะส่วน Eco Line ที่ราคา สามพันสามร้อย นะครับตัวเริ่มต้นจะปรับได้แค่หนึ่งจุดนะครับซึ่งผมไปถึง พนักงานก็บอกว่าไม่มีของนะครับผมก็ตกใจเพราะว่า เออสำนักงานใหญ่อะเนาะถ้าไม่รู้เออถ้าไม่มีตรงนี้ก็ไม่รู้จะไปซื้อตรงไหนแล้วนะครับ พี่เขาก็สงสัยเห็นผมนั่งรออยู่สักพักเขาก็คุยกันนะก็เลย เออตัดสินใจมากระซิบบอกผมนะว่าทางแบรนด์จะเปิดตัวโช้ครุ่นใหม่นะก็คือสามารถปรับได้สามจุดนะทุกคนผมก็โอเคครับไม่มีปัญหาก็รอไปทุกคน ซึ่งผมก็คิดว่าถ้าผมเปลี่ยนรุ่นนี้นะอาจจะเป็นคนแรก ในไทยเลยก็ได้ครับที่ใช้โช้ครุ่นนี้กับรถ R สิบห้า นะเพราะว่าผมซื้อก่อนที่ทางแบรนด์จะเปิดตัวก่อนเป็นทางการอีกนะทุกคน
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสร็จแล้วนะทุกคนก็ ที่ ไม่ได้ถ่ายก็เพราะว่าช่างแกอยู่คนเดียวนะทุกคนก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนติดตั้งนะทุกคน เพราะว่าไม่อยากไปกวนแกมากเพราะว่า ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง <laughs> เพราะว่า อ่ามันก็เป็นอ่าติดตั้งค่อนข้างที่จะยากอยู่เนาะแกมีแกอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยครับทุกคน ก็เลยไม่ได้เข้าไป ไปกวนแกไม่อยากไปกวนแกเท่าไหร่ <laughs> โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเรา ไป จะไปจอดที่ปตทนะเดี๋ยวค่อยไปดูว่า ติดตั้งแล้วเป็นยังไงนะครับ น้ำมันก็จะหมดทุกคน <laughs> ขีดสุดท้ายละ ครับหลังเปลี่ยนเสร็จผมยังไม่ได้ตั้งอะไรนะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะทุกคนนะครับ ก็จะเห็นโลโก้ จี ที เอ็กซ์ ตรงนี้นะ ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมบอกเลยว่าต้องเอ่อผมขอไปใช้สักอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวเรามาทำคลิปเกี่ยวกับ เอ่อแต่ละจุดเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยแตกต่างเอาอย่างนี้แบบแตกต่างจากรุ่นก่อนยังไงนะทุกคน ซึ่งตัวเนี้ยบอกคร่าวๆว่ามันปรับได้สามจุดนะ ปรับได้สามจุดเลยนะครับ เดี๋ยวก็ผมจะมาทำคลิปหน้าเอ่อคลิปให้ดูอาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะ อาจจะอยู่ในคลิปที่เป็นเอ่อครบรอบหนึ่งปีของรถคันนี้ด้วย เพราะว่า ผมออกเดือนนี้แหละ เดือนพฤษภาแต่เป็นปีที่แล้ว เดือนพอพฤษภาเดือนนี้ก็จะครบ ครบหนึ่งปีนะทุกคน อาจจะรวมอยู่ด้วยคลิปเดียวกันนะ ครับก็ เดี๋ยวแต่ความรู้สึกเมื่อกี้ขี่มานะ อันนี้ยังไม่ได้ปรับอะไรความแข็งความนุ่มพีลง preload อะไรนะ ก็รู้สึกว่ามัน มันมีความ firm กว่าเดิมนะกระชับกว่าเดิมอยู่นะทุกคน ซึ่ง เอ่อค่าเปลี่ยนสองชั่วโมงนะทุกคนก็ ใช่ ค่าช่างแค่สองร้อยนะทุกคน ใช่แกเปลี่ยนอยู่คนเดียวแกว่าใจดีแนะนำดีอยู่ครับ ใช่ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าก็ ไว้มาทำเกี่ยวกับโช้คอันนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวผมขอไปใช้งานในสภาพถนนที่แตกต่างเอาไปขี่ไปโรงเรียนไปอะไรอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวลองปรับลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มาแนะนำว่ามันดีกว่าโช้คเดิมไหมดีกว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ย คุ้มค่าไหมอย่างนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ใครที่ดูจบก็ขอขอบคุณนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน